กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ดิฉันขอแชร์เรื่องราวประทับใจ ความเสียสละของผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ความภูมิใจที่นับว่าเป็นเกียรติยศสูงสุดของชายที่ได้ทำหน้าที่เป็นรั้วของชาติ ผู้เสียสละเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง วันนี้นะคะ 16 มีนาคม 2564
ภูมิใจมากครับ
ร้อยตำรวจโท
รู้สึกภาคภูมิใจมากที่ได้รับมารับเสด็จพระองค์ท่านนะคะ
ยุทธนาเทพสถิต หมวดท็อป ฮีโร่ประจำชายแดนใต้ล่าสุดแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมมาก
ได้เป็นเกียรติกับวงตระกูลครั้งหนึ่งในชีวิต
และเดินทางมาเพื่อรอรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี
ภาคภูมิใจครับที่ได้ มารับพระองค์ท่านครับ
ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคาร
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญนะครับ
ที่ทำการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรี ร้อยตำรวจโทยุทธนาเทพสถิตหมวดท็อปนะคะ
เราปวดอะไรกับ
เดิมเป็น
ทรงพระเจริญ
ทหารเรืออยู่จังหวัดนราธิวาสก่อนที่จะถูกเรียกตัวมาช่วยราชการ เจ้าหน้าที่หน่วยทำลายล้างวัตถุระเบิดค่ะ EOD ตำรวจภูธรจังหวัดยะลา โดยเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2560 ได้เข้าทำการตรวจสอบระเบิดในพื้นที่จังหวัดยะลา ทว่าคนร้ายได้กดชนวนระเบิดที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงซ้ำนะคะ ส่งผลให้ร้อยตำรวจโทยุทธนาเทพสถิตได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่ในสภาพวิกฤต ร้อยตำรวจโทยุทธนานอนไม่ได้สติ ซึ่งเป็นช่วงที่
ภูมิใจมากครับ
ภรรยากำลังตั้งครรภ์ได้ 8 เดือน
รู้สึกภาคภูมิใจมากที่ได้
ในที่สุด ร้อยตำรวจโทยุทธนาได้ฟื้นขึ้นมาในวันที่ 19 ตุลา 2560 เขาสูญเสียกะโหลกหนึ่งซีก
รับมารับเสด็จพระองค์ท่านนะคะ ได้เป็นเกียรติกับวงตระกูลครั้งหนึ่งในชีวิต
ร่างกายซีกซ้ายเป็นอัมพฤกษ์อ่อนแรงภายหลัง เขาเริ่มพยายามพยักหน้าบีบมือและเหลือกตาไปมาเพื่อตอบรับ
ภาคภูมิใจครับที่ได้
จากนั้น
มารับพระองค์ท่านครับ
ต้องฝึกหายใจและทำกายภาพบำบัดมานานนับปี
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญนะครับ
ปัจจุบันดวงตาข้างขวามองเห็นได้เลือนลางและต้องผ่าตัดใส่ กะโหลกเทียม
เราปวดอะไรกับ
ทรงพระเจริญ